คลั่งรักออกสื่อเม้นสยัดยืนหนึ่งนั่นเอง และอาเล็กก็ยังคลั่งรักไม่หมดโปรนั่นเอง โดนความสวยของโบเมลดากระแทกใจเต็มๆ และก็ลุกเต้นรักเป็นแฟนกันมาร่วมปีแล้วค่ะสำหรับคู่รักของพระเอกแห่งค่าย วี สาม พระเอก พระเอก พระเอกรวมสี่อาเล็กธีรเดชกับโบเมลดาที่ขนาดที่โมเมนต์หวานๆไม่แปลกที่ใครก็ซึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนสาวโบเพิ่งพาแฟนหนุ่มเข้าบ้านที่ไปร่วมเซอร์ไพรส์ในวันเกิดแม่ส่วนในในนาตาที่จะมีข่าวดีๆเมื่อไหร่นั้นก็จะลุ้นกันว่าล่าสุดหนุ่มอาเล็กนั้นก็ได้เปิดโมเมนต์ที่ครั้งแรกที่แฟนออกสื่อที่อีกแล้วว่าจะกับภาพที่สาวโบนั้นได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมระบุข้อความแคปชั่นว่าช่วงนี้พระเอกหน้าตี๋ที่ได้ออกมาคอมเมนต์กันว่าขาดใจจ้อ